สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ น้องชายมาหาเลยนะครับ สวัสดีครับสีดอทองคูณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาหา
มาหาลูกชายมาเยี่ยมเยียนครับผมเป็นยังไงบ้างเนาะ
มา <laughs> เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห สวัสดีสีดอทองคูณนะครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้วโตเป็นหนุ่มเลยนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เจอกันนานโตเป็นหนุ่มเลย
เฮ้ย เอา
เดี๋ยว เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
สบายดีไหมครับ
ก็สบายดีครับผม
อ๋อ
เรียกว่าอะไรครับ
ยังว่าเหรอครับ
<laughs> ไปเป็นเหมือนกันเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับสู้ต่อไปครับ
เขา โอ้ยอย่าตันว่ามาเยอะ เขาจะ ไอขี่ช้างไปไหนนะครับนี่
อ๋อจะไปป่าครับไปลามที่ป่าครับผมวันนี้เมื่อวานไปแม่น้ำมูล
อ๋อ
วันนี้ก็ไปป่าครับ ทุกวันนะครับ
แล้วครับ วันวันหนึ่งทำอะไรบ้างครับ วันหนึ่งกิจประจำวัน
วันหนึ่งนะครับ ก็ เอาช้างไปป่าเสร็จก็
อ๋อ
ทำความสะอาดแล้วก็ตัดหญ้าแล้วก็ปลูกหญ้าครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเราก็ต้องปลูกหญ้า
ครับผม ครับ
ทำนาบ้างเล็กน้อย
ครับผม
นี่นะครับ กิจวัตรประจำวันกันอย่างนี้นะครับฤดูทำนาฤดูฝน
อืม
เป็นยังไงบ้างเนาะนี่สบายดีหรือเปล่าเนาะ
ช่วง ช่วงนี้รู้สึกรู้พูดเยอะกว่าเดิมเนาะ
โอ้ก็ต้องพัฒนาฝึกฝนตัวเองด้วยครับผม
พัฒนาเนาะ อ๋อพัฒนาบ้างเนาะ
ครับผมเตา
แต่ก่อนไม่ค่อย
ครับ
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าการพูดการจานี่คือว่าคล่องมากเลยนะครับ ก็ถือว่าก็เก่งขึ้นนะครับ
<laughs>
เก่งขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะว่า
พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะ
จะ present ไอ คลิปช่องให้เขา รู้จักเราเยอะขึ้นแล้วก็
ครับ
ไอให้เขาติดตามเรานะครับ ก็ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมสู้ๆนะครับ
เป็นยังไงบ้างเนาะใบทองอมทองสบายดีหรือเปล่าเนาะทางนู้นเลย
ใบทอง ออมทองก็กินนอนอย่างเดียวครับ <laughs> กินนอนอย่างเดียวครับ ก็ไม่มีงานไม่มีการนะครับ ผมก็ตกงานอยู่นู่นแต่ว่าอยู่นู่นก็ยังมีอาหารการกิน
อาหารยังอยู่บ้านเราต้องถ้าเรากลับมาบ้านเราก็ต้องปลูกหญ้าสำรองไว้เยอะๆครับผม
ใช่ครับผม ไม่มีที่ปลูกหญ้าเหมือนคุณเนาะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะก็พอกระจอกกระแจ๊กไปนะครับผม
ผมก็เลยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจพาน้องช้างกลับมาเนาะไม่มีที่ปลูกหญ้า ไม่ได้ปลูกเตรียมไว้นะครับผม
ครับผม
ก็เลยกลัวน้องช้างของเรา อาหารการกินไม่เพียงพอ
จริงๆนะครับใช่นะครับถ้าว่าเราไม่ปลูกไว้ก็ไม่ได้ครับต้องปลูกไว้ก่อน
ใช่เพราะว่ากินเยอะนะครับ
กินทั้งวันก็ยังว่านะครับรถหนึ่งก็ไม่พอแล้วครับถ้าว่ากินจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ต้องสู้ต่อไปครับผม
โอ้ กินหญ้าอยู่นี่เหมือนกินอ้อยเลยเนาะ <laughs> กินโอ้โหหญ้านี่น่าจะหวานดีเนาะ
หวานครับผมอุดมสมบูรณ์ครับคือกินง่ายครับ
กินง่ายเลี้ยงง่ายเนาะ
กินง่ายเลี้ยงง่ายครับ
แล้วคนเลี้ยงช้างกี่เชือกครับนี่
ผมเลี้ยง3เชือกครับ
3 เชือก
คือว่าเอาไปแล้ว2เชือกครับเอาไปป่าแล้ว2เชือกแล้วก็มา
อ๋อไปปลาแล้ว2 เชือก
ครับผม
อันนี้เชือกสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับ ตามขั้นตอนครับ
สีดอทองคูณนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ประมาณ11 10 ปี11 11ประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ
11 ปี
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ครับผม ก็หุ่นสีดอทองคูณนี่ก็
ตอนนี้อ้อมทองสูงเท่าแล้วครับ ตอนนี้กำลังแต่งหุ่นครับจะได้ให้เปรี้ยวครับผม
<laughs>
หุ่นเปรี้ยวครับ
ออมทอง ไม่สูงเท่านี้หรอก เหลืออีกเยอะออมทองยัง เป็นเด็กอยู่นะครับเป็นยัง <laughs> เหมือน
ดูในคลิปไม่ใช่สูงเท่านี้นะวะนี่ดูในคลิปนี่
ยังครับยังไม่สูงเท่านี้หรอกครับ
หรือคนสูง
ฮะ
<laughs>
ผมสูงครับผมสูงกว่าช้างแล้วผมนี่
ดูเหมือนจะสูงเท่านี้แล้ววะตอนนี้ แต่อย่างนี้ก็ยังว่านะครับต้องเตรียมสถานที่เตรียมหญ้าไว้
<laughs> ไม่มีอะไรมาฝากให้นะครับไม่มีอะไรมาฝากให้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับพอเห็นแต่หน้าก็พอแล้วครับผม
ครับ ครับไม่มีอะไรให้นะครับนอกจากไอ เอาทำเสื้อนะครับ ทำเสื้อมาไว้นะครับไว้ ไอ ให้แจก
มา
ควานช้างนะครับผม ก็ เป็นเสื้อไว้ตัดหญ้าไว้ทำงานนะครับนะครับผมไม่มีอะไรให้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม
ลองเปิดดูหน่อยครับ
นี่นะครับ ขอบคุณไปยังเจ้าของช่องด้วยครับชายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนี่นะครับผมมา
นี่นะครับ
นี่นะครับ สวยมากเลยครับผม
เป็นเสื้อไว้ใส่เวลาเราไปตัดหญ้านะครับไปขี่เลี้ยงช้างนะครับไม่ใช่เสื้อหรูหราอะไรมากมายนะครับผม
ครับไม่ได้อยู่แล้วแต่มีค่าครับผมแต่มีค่า
แต่ว่ามันมีประโยชน์นะครับผมเสื้อมัน ผมคิดว่า ไอ้วิธีคนเลี้ยงช้างแบบพวกเรานี่เราต้องใส่เสื้อแบบนี้แหละครับ
ครับแบบนี้
ใส่เล่นก็ได้นะครับใส่ ทำงานก็ดีนะครับผมนี่เป็นเสื้อที่ซับเหงื่อนะครับ
สวยมากครับผม นี่ครับ
หันหลังมาหน่อยครับหันโลโก้มาหน่อยครับ
โลโก้นี่ครับ
อันนี้ก็คือคิดเองนะครับคิดเอง
พลายใบทองอ้อมทองนะครับผมนี่นะครับ
คิดเองนะครับก็ใส่แล้วก็จะมี สุขภาพที่ดีนะครับใส่แล้วเฮงๆรวยๆ
ครับใส่แล้วใครๆก็รู้จักครับผม
ใส่แล้วก็สุขภาพดีใส่แล้วแข็งแรงนะครับใส่แล้ว เฮงๆรวยๆนะครับผมใส่แล้วมีความสุขนะครับ
ใส่แล้วใคร ครับใส่แล้วก็
เสื้อนี้ผมปลูกเสกมาแล้วครับ <laughs>
ใครก็รู้จัก ใบทองน่ารัก อะไรใบทองน่ารักแล้วก็อะไรอีก
ลองใส่ดูเลยครับผม
โอ้ยใส่เดี๋ยวมันเปื้อนครับ
อันนี้มันเปื้อนนะครับ
เดี๋ยวมันเปื้อนครับผมเราใส่ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อ
เราต้องอาบน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่ครับ
อ๋อครับผม
อย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็คือเล็กๆน้อยๆน้ำใจนะครับ ให้น้องชายนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็โควิดนะครับ
ครับตรงนี้โควิดระบาดหนักเลย
โควิดผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้ผู้คนนะครับผมก็จะอยู่กักตัวอยู่แต่บ้านนะครับผมเพราะว่าให้ความร่วมมือกับ ชาวบ้านก็ไม่กล้าเดินไปไหนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของ น้องชายนะครับขี่ช้างผ่านหน้าบ้านพอดีนะครับเพราะว่า ช้างทุกเชือกนี่เขาจะชอบขี่ผ่านหน้าบ้านผมนะครับทุกเชือกเลยที่อยู่บ้านศาลานะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับจะขี่ผ่านหน้าบ้านมาอย่างนี้เลยนะครับผม ผมก็จะ ไอ้โบกมือเรียกเข้ามาถ่ายคลิปนะครับ <laughs> เราไม่ต้องไปหาเขาเลยนะครับ
มีเส้นทางเดียวเส้นทางเดียวครับ
มีเส้นทางเดียวก็คือผ่านหน้าบ้านผมนะครับ เดี๋ยว ถ้าว่าผมมาอยู่นี่ผมต้องให้พี่ใบทองกับน้องออมทองนี่เก็บค่าผ่านทางด้วยนะครับผม
โอ้ได้เสมอครับเดี๋ยวผมจะ อย่างดีเลยครับผม
<laughs> ต้องใครตัดหญ้าผ่านนะครับตัดหญ้าผ่านก็ต้องมาแบกให้ไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนของเราสองเชือกนะครับ ต้องผ่านตรงนี้นะครับต้องแบกผ่านด่านนะครับ ก็ พูดกันหนุกนานกับพี่กับน้องนะครับผม อันนี้ก็จะไปแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับครับมาตอนไหนยินดีต้อนรับนะครับผม
ครับ อันนี้ จะไปผูกป่าหรือทุ่งนาครับนี่
ไปป่าครับวันนี้ครับเมื่อวานไปแม่น้ำมูลแล้ววันนี้ก็ไปป่าครับ
อ๋อ
ก็ต้องเลี้ยงแบบนี้นะครับตามสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่อย่างนี้แหละครับผม
ครับผม
ไปไหนก็ค่อนข้างลำบากตรงนี้ครับ เพราะว่าก็โควิดครับผม
เดี๋ยวนี้ ถือว่าพูดเก่งไงพูดเก่งเยอะเลย นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับผม
ผ่านไปด้วยกันครับผม
เราไม่มีงานโฮงงานเฮเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับผมสถานการณ์โควิดครับผมช่วงนี้ไปไหนก็ค่อนข้างลำบากครับผมขนาดวัดป่ายังไม่ได้เข้าเลยครับ
อ๋อ แล้วครับ สีดอทองสีดอสงุนสวัสดีเป็นไหมเนี่ย
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับน้อยครับเร็ว
สวัสดีครับก็ได้เด้อ
ครับ
เสียงหน่อย
ครับเร็ว
ไหนเสียง ครับผม
ครับเร็วเชีย
เสียงหน่อยเลยสวย
ครับเร็วครับน้อย
ครับโอ้โหเสียง
นะครับผม อันนี้
อย่า
ไม่ใช่เสียงเขียดนะครับเสียงกบนะครับเป็นเสียงช้างนะครับ
ไปผูกไว้ในทุ่งนาตอนหน้าฝนนะครับเดี๋ยวเขาคิดว่า เขียด
ผมก็ว่าอยู่นี่
คิดว่ากบนะครับเดี๋ยวเขาจับไปเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวเขาจับไปเลี้ยงนะครับผม
ครับ
ก็โอเคนะครับ ก็อยากให้เขาไปพักผ่อนแล้วไปเลยนะครับผม
ครับก็
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ไม่รบกวน ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องดูซิ่งช่องมาหัว
วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
ครับผมช่องวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
ไทยแลนด์นะครับผม
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วก็ช่องทองคูณด้วยครับทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
ครับ
ก็ฝากเข้าไปติดตามน้องชายด้วยนะครับผม นี่ก็ไปแล้วนะครับ
แล้วนะครับ
โอเค ไปเล่น ทุ่งนาไปเล่นป่าแล้ว สบายใจเลยนะครับนี่ครับหน้าบ้านอันนี้ก็คือดอกไม้นะครับดอกไม้นี้ไม่ใช่ ไอ้ ดอกไม้ปลอมนะครับเป็นดอกไม้จริงๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับก็สวยมากเลยนะครับเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ชอบปลูกดอกไม้นะครับหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับปลูกดอกไม้แล้วก็ นี่ หลายๆอย่างนะครับอุปกรณ์ นี่ก็ฟืนนะครับฟืน
เอ็งคิดสบายโชว์ติกั้นล่ะดู
แล้วก็ อันนี้ก็ตรงที่ทอผ้านะครับทอผ้าไหมนะครับของคุณแม่นะครับ ตรงทอผ้าไหมอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับคุณแม่ทำเองนะครับ ไว้ทอผ้าไหม วันนี้คุณแม่ทำกับข้าวให้กินนะครับก็คือ แกงเห็ดนะครับนะแกงเห็ดนี่นะครับผม นี่ต้นดอกไม้นะครับวันนี้คุณพ่อไปตัดหญ้า เตรียมปลูกหญ้านะครับผมวันนี้ไม่อยู่นะครับผม นี่ดอกไม้นะครับผมสวยๆพี่ยศลักษณ์ อยู่ฝั่งนี้นะครับ พี่ยศลักษณ์ ก็รวมๆแล้วนะครับผม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม ฝากติดตาม ก็จะอัปเดตคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ